ของบึงคอไหนี่นะคะ ที่เกิดคลัสเตอร์ใหญ่ ก็คือโรงไก่
อืม
โรงไก่เนี่ยเขาสั่งพนักงานพักที่บ้านเผอิญวันนั้นน่ะมันเป็นงานศพแล้วก็มีการสลามมือใส่แมสบ้างไม่ใส่แมสบ้าง
พี่น้ำมุสลิม
ผู้ที่มาร่วมงานศพวันนั้นประมาณสองร้อยคนคลัสเตอร์ตรงเนี้ยปิดซอยเลยค่ะซอยเนี้ยเราก็ได้ประสานกับ โรงพยาบาลลำลูกกา มาสวอปในพื้นที่ พบประมาณสามสิบราย สามสิบรายนี้เขาก็เสียสละทุนตัวเองอะไปที่โรงพยาบาลเอกชน อีกวันหนึ่งรู้ผลก็มารับตัวไปทุกคนเลยค่ะสามสิบราย
อืม
แล้วที่เหลือก็จะกักอยู่ที่บ้าน เราก็ปิดซอยแล้วก็ส่งข้าว ส่งน้ำส่งอาหารทุกอย่าง ตอนนี้ก็เอาน้ำกระชายเอาน้ำอะไรลงไปให้ให้ทาน ซอยเนี้ยก็เป็นเหมือนเกือบทั้งซอย เกือบทั้งซอยแต่คนที่ฉีดวัคซีนเนี่ยไม่เป็น ตอนนี้ก็เลยเป็นว่าเป็นการโหยหาวัคซีนกัน นายกเลยปรับพื้นที่ตัวเองอะปรับพื้นที่ของอบตเนี่ยเพื่อจะทำ ศูนย์ควบคุม ของเราเองเพื่อเอาย้ายคนไข้ป่วยเนี่ยเข้าไปพักโดยโดยทุนของนายกแล้วก็ชาวบ้านร่วมกันนายอำเภอทราบข่าวก็ลงมาร่วม แล้วเมื่อวานก็เอาเรื่องเข้าจังหวัด ท่านผู้ว่าก็เลยมอบหมายให้ อบต.บึงคอไห เป็นศูนย์ พักคอยค่ะเพื่อรอจะไป
รอ
โรงพยาบาล
อืม
หรือว่าถ้าไม่หนักกลุ่มสีเขียวใช้เฉพาะกลุ่มสีเขียวอะค่ะคือตอนนี้เราจะทำเฉพาะตำบลบึงคอไหของเรา เพื่อแยกผู้ป่วยตรงนี้ออกไปก่อนแต่ถ้ามีพื้นที่เหลือเราก็จะรับข้างๆได้ พืชอุดมอะไรเงี้ยเครือข่ายเราอย่างเงี้ยค่ะ